สำบายดีคือเก่าล่ะครับพี่น้อง เอ็ด คชพลคนเมืองยศครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าว ได้เมนูหยังฮู้จักบ่นี่ เมนูง่ายๆสไตล์ชายโสด โอ้ยชายโสดครับ คั่วกลิ้งครับพี่น้อง คั่วกลิ้ง คั่วกลิ้งนี่เป็นอาหารปักใต้นะ อันนี้เป็นคั่วกลิ้งหมูนะครับ นี่เห็นบ่ อืม เครื่องเน้นๆ แต่แซ่บอยู่เด้พี่น้อง มีใบบักกูด มีเครื่องเทศหอมห่วยห่วยพี่น้องลองดมเบิ่งติล่ะเห็นบ่นี่ อืม เขาเรียกว่าคั่วกลิ้งใต้ เป็นคั่วกลิ้งหมูนะครับ คันมีผักนำหลายๆนี่สุดยอดเลยนี่ อืม ข้าวก็ต้องกินข้าวแบบไรซ์เบอร์รี่นี่ เข้ากันดีต่อพี่น้อง เพื่อสุขภาพ มันแต่แซ่บบ่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่มีประโยชน์ต่อสุขภาพและก็ร่างกาย เออ เพราะว่ามีสารอาหารที่มีคุณประโยชน์ดีเพิ่นว่าซั่น ไม่ได้ขัดเกลา อืม นี่สำหรับเมนูคนฮักสุขภาพนะครับ เนี่ยนี่ก็เป็นคั่วกลิ้งเป็นตาแซ่บอยู่เด้อพี่น้อง เป็นอาหารทางพี่น้องปักษ์ใต้เฮาพุ่นล่ะ รสชาติจัดจ้านแน่นอน เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ เอาส่งความความคิดฮอดคิดถึงคือเก่านะครับ อืม ทักทายยายหยังกัน อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน เอาบาดนี้สิกินข้าวเด้บัดนี้ นี่คั่วกลิ้งครับ นำเสนออีกจักเทื่อหนึ่ง ให้เห็นให้ดูกันอาญะเลย กับข้าวไรซ์เบอร์รี่ แซ่บแซ่บนัวนัว อืม มาครับ ยาวได้บาดนี้ก็ได้ จวดครับ จวด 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 จวด